มาอีกแล้วค่ะมันลุ้นน้ำกัน นางว้าวาน ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ดาวคือยังกันขึ้นอยู่แล้ว
สวยบ่ สวยต่อยามคืน
ป้าดเดือน
น้ำไหลแห้งบ่วะ
บ่จะน้ำมันเหมือนน้ำอยู่
อ๋อ มาค่ะมาลุ้นน้ำกันมาลุ้น
ไปแล้วบ่ เขาเผาแล้วตี
เข้ามา เมื่อคืนเขาตามมาเพิ่นไปบ่
บ่ไป
เดี๋ยว
จ้ะเพิ่นไปแต่เช้า เอา
เอาก็เป็นจังซี่
หยังก็เป็นจังซี่
เอา
บ่เครื่องกัน
บ่ได้บ่ได้
เขาทอดนี่นะ
<laughs> น้ำไหลอะติอุ้ยเขาทอซะว้าว้าเฝ้าดึง
เอาอี
เฝ้าดึงเฝ้าดึง เช้าบ่ถึงอะ
เออ
โอ้ยบ่ได้ดอกน้ำแห้ง
น้ำแห้งบ่คือ
เออบ่น้ำแห้งบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเช้าจัน อันนี้บ่ทันแม่นบ่
แม่น
โอเคไป
น้ำแห้งน้ำแห้ง
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ถ้าแม่นยามมื้อเว้นใช่อยู่ เออเอาไม่หยังอะ
ลงไปบ้าน
ขวางหรือปลาหยัง
ลงไปบ้านทั้งพ่อเนาะแม่นบ่ลงข้างล่างพ่อเนาะ
ปักมือปักมัน แต่ยังถึงปวดปวด
เอ้าแม่นอีหลีปากกะแยง โอ้ยปวดบ่
ปวดตัว
โอ้ยตาย เงินไหลเนาะล่ะ
เอ้าน้ำ
เอ้า
ปลา
นึกว่ามันบ่ติดปลาได้ปลากระแยงตัวนึง ปวดหลาย บีบเลือดมันออก โอ้ยสาวเลยเนาะ
บ่เห็นเหรอ
เออบ่คิดว่าที่ได้
มันเหี่ยวไปทางลงน้ำเนาะ
โอ้เป็นแต่รุ่นอยู่แล้วน่ะ
อือฮึ
มันนี่เป็นปลากระแยงเนาะ เอายกแสดงว่าสิบ่ได้อยู่เด้อสนะ ว้า โอ้ยตาย ปวดหลายปวดหลาย
ว่าสิบ่มี เลี้ยวแท้วะเนี่ย
โอ้ยน้ำมันไหลแห้ง
เป็นปลาบ่เต้นตำแห้งเลย
บ่เห็นแล้ว
โอ้น้ำแห้งน้ำ
โอ้ยน้ำแห้ง
อยู่บ่ทันนะ โอ้เหี่ย ของแกม เหี่ยบ่ได้ลงเลย
แหบ่ได้ลงน้ำ
เป็นน้ำวนนั่นแหละเนี่ยดึกใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวอ่างไม่ต้องใหญ่
ล้าดุนนั่น
จาก
มันลีลา
สัวเสียได้ ต้องใช้เวลาในจักหน้อยเพราะว่าบ่ชำนาญ
แม่น เดี๋ยวมือหมักเนาะ
บอกหลายคนเว้ย
อือ
เหี่ยน้อย
เพิ่นเฮ็ดให้จังซี่ โอเค อู้ สวยงามมาก
ปลายังไงฮะ
เสียงปลาบ่
เออขอเผาด้วยลูกเด้อเผาเด้อ
คือบูมแต่ว่าไม่นั่น
ว่านถึงวันก่อน
เออ
เผาเด้อลูกเด้อ
บ่คิดว่ามันเป็นน้ำ
จะเฝ้าห้าวนะเอาปล่อยมันลุงก่อนไหมเนาะ
เออ
<coughs> ปล่อยว่าพื้นก่อนไหมจะเฝ้าห้าวไหมว่านทุกห้าวปุ๊บทุกถึงอะ
อยู่เด้อลูกเด้ออยู่เด้อ
เขาเผาเขาอย่างนั้นเนาะ
อู้เสียงปลาเออดิ้นดุดๆๆอยู่ เสียงอ่ะ เอาเลยปะเนี่ย
แต่จะนั่งสูบยากินว่าหรือมันจะห้าวขึ้น
เสือกสั่นมันบ่วะพอดีเลยมันบ่
พอดี
ยาวพูดล้น
ตัดออกแล้วมันขึ้นให้ยาวไปกว่านี้
โอ้ ดึกไปฮอดทีเดียว คือว่าพันไปเลขแปดหรือ
พันแล้ว
พันละไอ้เหี้ยบ่เตียงคืนนะ อ้าวอยู่เด้อลูกเด้อ
ดึกแหมันแหมันสัน
เอารุ่นเสียงอยู่หั่น <laughs> โอ้บ่อยู่โอ้อยู่วะ
ปลาหยัง
ปลาขาว
เมียนมันบ่ล่ะ
โอ้ได้ปลาขาวบ่มันออกแล้ววะแสดงว่าแหเขามันนั่นเอาบ่ล่างแหติ
บ่จ้ะ
<laughs>
จุ่มอยู่เนาะเนี่ย
ฮะ
จุ่มรัง
หนู
โอ้เสียงปลา
น้ำลูกเหี่ยเขาเบา
เออ
คันปลาดะแล้วมันสิออกเปิงเลยนะ
อืม
เห็นปลาสุกทงที่ว่าปลาสุกทงมาน้ำเด้อ มันหวานเสียงปลาสุกทงเด้อ
ไหน ย่านอยู่ ดึงแห้งไหน มา
เดี๋ยวขอดไว้ก็ได้
เออเอาขอดไว้ซะนะ
บ่ได้
โอ้ เสียงบ่ถือเลยเนาะ
เหี่ยถือมันแล้วสะดุดสะดุดแล้วนะปลา
ได้ปลาขาวตัวเดียวมันบ่น่ะสองตัวบ่ ลุ้นกันต่ออีกค่ะ เออสวยงามมาก สวยงามสวยงาม
ไปตรงๆบ่ได้เพราะน้ำมันแห้งก็ต้องเอาข้างท่อ
จ้า แสดงว่าถ้าเอาตัดเสื้อมันออกหน่อยมันนั่นเนาะ
จ้า
โอเคเลย
แล้ว
รุ่นค่ะรุ่น
ปลาขาวมันก็จะขึ้นมาแล้วฟังเสีย น้ำไหล
น้ำไหลอะติน้ำไหลหรือละวะน่ะหนูน้ำเต็มเลยล่ะ
เต็มฟังเลย
เต็มฝั่งเลย เขาสิลงได้บ่ฝั่งนั่นน่ะ
เขาไปบ้านทั้งคลองเหรอ ทั้งคูน่ะ
เออ รุ่น น้ำเยอะมาก
นี่แต่ก็บตึกบติก
บ่ตึกบ่ตักเลยติ
อุ้ยอุ้ย
อู้อู้
เอาอยู่เด้อลูกเด้อ
แม่นบ่
อยู่เขาเผาเขาเผา
แม่นบ่แม่นบ่รุ่นค่ะรุ่น
สองบาทตึงตึง โอ้ยอยู่บ้านน้อยอีเมียกูเอ้ย
เอาเป็นพอสิบ่อยู่
เออเออปากกับคอ
โอ้โหขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวมันหลุดอู้หลุดแล้วอู้ยตัวบักใหญ่หลุดอะวะ
เออ ปลายัง
ปลาขาวตัวนี้เลี้ยวปลา หอกเอา ปลาใหญ่กว่าตัวนี้อีกวะเมื่อกี้เนี่ยมันหลุดอ่ะ
เตี้ย โอ้เอาไหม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 
ปลา ปลาตัวบักใหญ่เลยวะ
เตี้ย โอ้ยเนาะ
ปลาขาวตัวเธอมาเห็นเตี่ย
เห็นอยู่บอกว่าไม่ตัวนี้
บ่แมนมาอีกตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลยล่ะ โอ้โหเสียดายมากเลยค่ะ
เอาไหม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
เขาบ่แม่นของเขา แต่ว่าทั้งเพิ่นสิให้เดี๋ยวก็ได้
โอ้โห สุดยอดสุดยอดค่ะสุดยอด
มันหลายค่ะ
มาค่ะมาลุ้นนำกัน <laughs> มันลายมันลาย
มันหลายค่ะ ปลาขับของตัวนี้อีกแล้ว
ปลาเด้อปลาเด้อ
นี่
โอ้ปลากระเนียงวะ
ปรากฏปรากฏ
อุ้ยเออปรากฏปรากฏ ปรากฏค่ะปรากฏสุดยอดเลยค่ะสุดยอดมื้อเนี่ย มาดึงให้ เดี๋ยวถุงใส่ปลา
ปลากับของปลากับของ
เดี๋ยว
นี่นี่
อ๋อมา เอาขึ้นไปเลยขึ้น
ปลากับของความที่ลงกำอีก โอ้ยอีแม่กู
โอ้โห
ยังบ่ให้ลูกได้
เผาเขามันหน่อยแล้วบุวะ
เขาตื้น
จ้าเผามันตื้น
อู้บ่ลงเนาะ ไปเห็น BF
เผามันตื้น สุดยอดเลยค่ะ <laughs> ดึงดึงดึงขึ้นก่อนเนี่ย เออยกขึ้นเออโอเคมา จับให้เอาขอดไปได้เอา ขอดได้บ่
ให้
จะได้กลางซอย โอ้วันนี้
ปลาเป็นตัวโอ้ยแต่แม่นแห่ห่างเนาะ
ไม่มีเอ๋ย ปรากฏเดี๋ยวมันปักมืออีกเด้อเสาปวดแล้วบ่
ไปละ
นะคะ ปรากฏว่า <laughs> สุดยอดเลยค่ะมื้อนี้น้องว้า รุ่นก็คือจังเขารุ่นยกสะดุ้งแล้วเนาะหว่านแห
จ้า
หาอยู่หากินค่ะพี่น้อง น้ำไหลบ่แน่อาจสิมายกสะดุ้งให้พี่น้องได้เบิ่งนะค่ะ <laughs> มาลุ้นยกสะดุ้งน้ำกัน
เอาของใส่อีกอันนี้ เอาของไม่
ปลาสูตรค่ะปลาสูตร พี่น้องเอ้ยสะออนไลน์ค่ะ
โอ้ตัวนั้นก็ตัวใหญ่เนาะ
ตัวบักใหญ่เท่าฝ่ามือนี่
บ่ได้ เอาต่ำๆเนาะโจมต่ำๆมันจื้อไว้กัน
จ้าใช่ก็ยังบอกว่าเฮ็ดต่ำๆมันบ่คล้ายๆว่ามันอยู่ตรงกลางมันบ่เข้าเผามันลอดออกไปเลย
เออ บัดนี้ต้องหว่านแซ่นิ่งๆกัน
จ้า
ให้มันเข้าเขาสักคนคือเพิ่นว่า
ถ้าเฝ้าดึงโพด
ประสบการณ์ยังบ่หนาค่ะ
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวลุ้นกันต่อ ปรากฏตัวบักใหญ่เลยล่ะ ได้ปะ
เสียงหลัง เสียงหลังเพิ่นยิ้มเอียง อุ๊ยเกลือ
โอเคเลยค่ะ โอเคโอเค อันนี้เป็นปลาสูตร นี่ปลาสูตร
ขอ สานแหไปนำกัน
โอเค เดี๋ยวเขามาลุ้นกันต่อนะคะ โอเคค่ะโอเค เอาเลยค่ะ
ใช่เหรอ
เออ
น้ำมันไหล
น้ำไหลเจ้ มาลุ้นกันอีกค่ะ เมื่อกี้ปลาขาวตัวง่ายออก
เผาเด้อเผาที่นอนเผาเด้อ
เนี่ยมันยังบ่ทันได้ลอยไปบ่น่ะ มันพัดไปไกลเด้นะว่าเพราะว่าน้ำมันไหลมันบ่
จ้ะ
น้ำพัดเขาต้องเอาขึ้นมา
มันคือบ่ดึกพอดี
บ่ดึกๆเลยเตี่ย
จ้า
อุ้ยนั่น
บ่แม่นของแง่
เล่นเขาแห่บ่ เอ้ยเอ้ย
บ่แม่นของแง่
ไม่บ่ไม่บ่ มีแต่ปลาขับของมันบ่
ของไม้โอ้ยเนาะ
อุ้ยอุ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ขอไม้นี่นะ
เอา บ่เป็นหยัง เออ บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
เป็นหยังใจลูกของ เอ้ยเนาะ แน่นติ๊กเลยว่ะ
เตี้ย ลองโยกๆจากหน่อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แน่นติ๊กเลย โอ้ไป
โอ้โหเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้าโอ้โหสุดยอดค่ะสุดยอด พี่น้อง ว้า สุดยอดมากเลยอ่ะ ดูค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ปลาถึก หว่านแห <laughs> เห็นหุ่งบ่
เห็น
อ่ะ
ไปรถไป
มาถือก่อน
ไปเลย
ปลาขาวมีแต่ตัวบักใหญ่ได้หลายเติบ
เนี่ย
จ้ะ
อะไรที่บ่ให้ย้อนแหถ้ามันย้อนแล้วมันที่ไปอีกแต่เพื่อ
ว้า
ปลากับของ
เอาลูกเบิ่งได้ไหม ปะเอาไปรถป่ะปะ ลากเอาไปรถป่ะ มันจะมีหมองมัด สุดยอดเลยนะค่ะมื้อนี้พุ่นน่ะ ไปค่ะไปย่างไป โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเบิ่งผลงานเขาก่อน กางเอาให้ดูว่า
ปลาเป็นยังไง
ป๊าดดูค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
เอาเฮีย
พุ่นน่ะมันสั้นลงไป
จ้า ปลาลักเมียนะคะ
ป๊าด <laughs> สุดยอดมาก สั้นลงไปได้หรือ
ได้
เอาสั้นดูอ่ะ
โอ้ตัวนี้
อู้ตัวนั้นไหม
เก็บวะ
เอาลงไปเลยเดี๋ยวเก็บเอง
ปลาตะพวง
อุ้ยเป็นปลาบูกับปลานั่นมันนอนอยู่กัน <laughs> เห็นว่านั่นนอนอยู่ร่วมกันนั่น
จ้ะ
ใส่ในเผาเลย
เขาเผาเล่นบ่
เขาเผาเลยค่ะเขาเผาเลย
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขออนุญาตเก็บกันเลย
จ้ะ แตกดีวะ สวยงามมาก สวยงามมาก มาลุ้นน้ำกันอีกค่ะ
อันนี้ว่าจากบ้านไปทั้งนี้ตรงนี้นะ
เออ ลงแล้วบ่
นอนเผาเด้อ
นอนเสื้อเผาเลยนะ
เป็นดุดๆดิดๆน้อยๆ ทำสิ
ของแล้วล่ะ
นี่หัวเข้าแล้ว <laughs> เกาะสองที่ลูกเข้ากันเลย
โอ้ยไม่เต็มเลย
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ ฟาวเลยหมดเนี่ย
ที่ให้ลาเป็นไหม
เบรกตัวเป็นปะเนี่ย
บ่จ้ะ
เดี๋ยวไม่ออกก้อนติดนะ ไปเอาไม้ออกก่อน สวยงามมาก
ปลาทุกทงที่เป็นดักดัก
นั่นวะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นนอนเผากัน
จ้า
ห่าวห่าวห่าว ตัดเชือกออกหลายเชือก
วานสะดวกเลยมันบ่ปะนะ
จ้า
วานโอเคเลย แตกเมื่อคืนนี่เสื้อเขามันยาว
จ้าไม่เกี่ยว
มาลุ้นอีกแล้วค่ะ เป็นไงปลาสุดทง <laughs> เห็นแล้วปลาสุดทงอีหลีมันวะมันดิ้นอยู่นะ โอ้ได้อยู่ขาวปิ๊บๆอยู่ นั่น โอเคโอเคไป
เจ็ดตัว
ได้สองสามตัวนี่ละ ไป ไป เออโอเคมา ปลาสุดทง มันฉิวด้วยนะวะ
จ้าแต่ว่าเอาไปปิ้งบ่ชิวด้วยจ้ะ
โอ้ยกินฉุนมากๆเลยล่ะตกข้างล่างแล้ว
เอาไปใส่อ่ะ
ตกลงข้างล่างแล้ว
เอาขึ้นอีกกัน
ตัวบักใหญ่เลย อ่ะโอเค
วางค่ะ
อ่ะโอเคพะนะ น่ะ ปลาตัวบักใหญ่เลยน่ะเอาไหม
เกือบเหยียบ
ปลาขาวอ่ะโอเคอู้ตัวบักใหญ่เลย
เอา
นะคะผลงาน
ขึ้นละ ตามภาษาลูกผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ
<laughs> เจ๊งลายค่ะสุดยอด
ด้วยใจรัก
ปลาขาวตัวนี้
จ้ะ
สองตัวอย่างเท่านี้
สาวสาวหายากยำโข
จ้า นี่เดี๋ยวว่าเนี่ยหญ้าเนี่ย
จ้ะ
หากไม่ ตรงไฟจ้องไงเอาเลยลงแล้วเอออ่ะ
ลงน้ำบ่
ลงบ่ท่านได้ลงบ่
ลงน้ำ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ปลาตัวค่ะเดี๋ยวเขาลุ้นกันต่อ ปลาทุดออกเตี๋ย
ปลาตำปลาตำ
อุ้ยวะโอเคได้วานได้อยู่ วานได้แถบเดียว
ปลาตำเยอะปลาตำเยอะเขา
ปลาตำแหแล้วมันบ่ โอเครุ่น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 โอ้น้ำไหลก็มาขึ้นอีก
เกียบปล่อยให้เหลือแล้วมัน น้อยไปนะ
ตึกตักตึกตักบ่ ตึกตักบ่
นี่นะลูกเด้อเขาเด้อเขา เขาเด้อจ้าเขาเด้อ เขาเด้อจ้าเขา นี่เนี่ย
ยังไม่เห็นตัวไปเห็นมีอยู่มีอยู่ โอเคโอเคไปพุ่นก่อนถ้าจะเอาถุงมาพ่องำ
เออคู่นี้มันยังไงก็คู่นั้นนะ
จ้า โอเคโอเค ว่าปากทอพอเท่าไหร่เลยเนาะ
คนบ่หมานเองวะ
ไหนดู เดี๋ยวเขาไปถุงมาลงไปน้ำ
จ้ะ อุ้ยตื่นปลา เดี๋ยวได้เอาไม่เอากัน
โอเค
เสียดายปลาขาวใหญ่ไม่หายเลย
ได้ปลาขาวตัวนึง มันนี่น้ำไหลเนี่ย โอเคอยู่สวยงามมาก
เก่งกระลุด
น้ำขึ้นมาหลายด้วยนะมันนะ
จ้า
น้ำเต็มเลยอู้น้ำเต็มว้าจนฮอดนู่นน่ะ
จ้า
<laughs>
ฮอดตะนุ่นมัน
จ้า เป็นไดน้ำลายเฮามานะ
ก็สิให้ไปกินคือเก่าละ ติดแล้วค่ะ
ติดยังค่ะ ติด
มีอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
นี่ติดหมองนี่มั้งเนี่ยบ่มีอย่างหรอกว่า ป่าเลี้ยนอยู่ในสุดแห
เรียนว่า
แมน ป่าเลี้ยนอยู่ในแห
ยังบ่
จักว่า ยังบ่
บ่แน่ใจจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวหันตัวนึงหันนั่น
เด้ เดี๋ยวเด้อเพิ่นไปจังได๋วะ
โอเคอยู่
เดี๋ยวหลุดไป เป็นของกัน ลมมาหันซื้อกระของเอามาเบิดแค่ เป็นนวลเนียนนวลเนียนอะไรตั้งแต่แรกเลย
สวยงามมาก รอรุ่นรอรุ่น ตึงบ่ตึงบ่ตึกตึกบ่
มันกินข้าวยากมันกินปลาที่นอนเนาะ
เจ้
น้อยๆจ้า
น้อยๆอ่ะโอเค โอเคได้ตัวหนึ่ง
อุ้ยโดดออก
อุ้ยหลุดออก ไป
ออกเผาได้ตัวเดียวเตี้ย
สองตัวรู้สิทั้งพี่กับมีอยู่ ไป
โอ้ มันสิเป็นยาที่รีไปสั่น
มันก็บ่แตก
น้ำแห้ง
น้ำแห้งมันบ่
จ้าเข้าไปแล้ว
โอ้มันพัดไปแล้ว
โอ
โอ้ผิด้คาดอีกเลยมันแห้งอ่ะ
ผิดคาดน้ำแห้ง ลูกเฮียเบากระเปิงปอง ปอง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 มาแล้วนะ ออกข้างเพื่อนมา จับของอยู่
ของบ่
บ่จ้า
ปลา
น้ำเพิ่มอย่างนี้จ้า
ปลากับของ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ตัว โอ้ยาสลัดตัวนะ บ่ไปเทใส่ซ้ำเลย
สรุปค่ะ ไม่เป็นไรสรุปแล้วค่ะสรุป
จะงาม
ค่ำคืนนี้เอาน้องว้าวตั้งไว้หั่นเดี๋ยวเบิ่งก่อน พี่วะมาพี่ คืนนี้ค่ะ โอเคเลยนะว่า สุดยอดเลยเนาะ
จ้า
นี่ค่ะ คืนนี้ คืนที่4แล้วค่ะพากันมาหว่านแห
ในความมัน
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง คืนนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
จ้าหาพอได้กินเนาะ
จ้า